วันนี้ถ้าริสกีฝืดนะครับพี่น้องทำไมรู้สึกเดือนนี้กินไม่ค่อยรอดทำไมรู้สึกชักหน้าไม่ถึงหลังเช็คตัวเองก่อนวันนี้อิสติกฟาร์กับอัลลอฮ์หรือยังทำไมรู้สึกริสกีเงินทองมันรู้สึกไม่พอใช้รู้สึกเริ่มมือจะก่ายหน้าผาก รู้สึกเริ่มเครียดต้องเช็คครับกุรอานกับเราวันหนึ่งเราอ่านมากหรือยังอาจจะไม่ได้มากท่วมท้นเหมือนคนอื่นแต่อย่างน้อยต้องเช็คว่าวันที่ริสกีเราคล่องเราอ่านเท่าไหร่อิสติกฟาร์กับอัลลอฮ์ไหมสุนัตขยันไหม มัสยิดไปหรือไม่เรื่องของอัลลอฮ์ท่านช่วยหรือไม่มุมินต้องเช็คอามานก่อนเช็คอย่างอื่นดังนั้น ใครปฏิบัติอามานซอและอัลลอฮ์ให้แน่นอนพี่น้องฮายาตันตัยบะอามานเยอะมากแต่วันนี้อามานอย่างหนึ่งพี่น้องครับที่อัลลอฮ์ถือว่าเป็นรองจากการอิบาดัตเลยรองจากการตออัตเชื่อฟังอัลลอฮ์เนี่ยวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานและจงทำดีกับพ่อแม่ท่านทั้งสองสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันตัดขาดตลอดกาลพี่น้องครับอย่าไม่ได้ เบื่อยังไงก็เลิกไม่ได้ทะเลาะยังไงก็ต้องซอบัตแม่ไล่ออกจากบ้านเคยโดนไหมครับสมัยเด็กๆเวลาแม่โกรธแล้วมึงไปเลยด่าลูกไล่ลูกพี่น้องถามตัวเองว่ามาไล่ยังไงลองไปสิครับสุดท้ายไอ้คนร้องไห้คนแรกไม่ใช่ลูกแม่ร้องไห้ก่อนลูกเลยบอกไล่ยังไงลูกก็ไปไม่ได้แม่จะด่ายังไงพ่อจะตีพ่อจะทุบพ่อจะอะไรบอกลูกไปยังไงก็ไม่ได้เพราะสายสัมพันธ์นี้อัลลอฮ์ไม่ให้ตัดเพื่อนยังเลิกคบนะครับพี่น้องเพื่อนเลวๆมากๆครับเจอสลามพอไม่มีค่าพอให้จอดรถคุยทักพอพี่น้องแต่ไม่ตัดมึงเจ็บกูไปเยี่ยมกูเจอมึงทักแต่ความสนิทเว้นวรรคดีกว่า <laughs> มีคนบางประเภทในสังคมมันมีอย่างนั้นน้องชาย มันมีอย่างนั้นนะแต่พ่อแม่ ต่อให้ไม่ส่งเสียลูกเลยยังไงก็ทำอย่างนี้ไม่ได้ท้ายสุด เพราะนี่คือฐานแห่งการสร้างบารักัตในชีวิตครับการดีกับพ่อแม่จึงเป็นอามานอย่างที่สองรองจากการอิบาดัตต่ออัลลอฮ์เลย